เลิกแก้ตัวเสียที จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณก้าวออกมาจากพื้นที่สุขสบายของตัวเอง เนื่องจากความกลัวและความลังเลทำให้สมองของคุณผลิตข้ออ้างและข้อแก้ตัวต่างๆขึ้นมา เช่น ยังไม่น่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ผมอายุน้อยเกินไป ผมแก่ไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ผมทำไม่เป็น ข้ออ้างยอดนิยมที่สุดที่ผมเจออยู่บ่อยๆก็คือ ผมมีเงินไม่พอ ส่วนคนที่มีเงินอยู่แล้วนะหรือ ก็มักจะอ้างว่า ผมไม่มีเวลา หลายคนพอได้ฟังจะเถียงผมทันทีว่า ก็ใช่ แต่กรณีของผมไม่ใช่แบบนั้น หยุดครับ แล้วฟังผมนะ จังหวะและโอกาสที่ดีไม่มีทางเดินมาหาคุณได้หรอก ถ้าคุณมัวแต่ยืนอยู่กับที่แล้วรอคอย วิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะเด็กหรือแก่เกินไป ไม่เชื่อ คุณลองค้นหาเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจากอินเทอร์เน็ตดูสิครับ คนที่เขาทำตามความฝันของตัวเองได้ มีทั้งคนที่อายุเยอะและอายุน้อย กลับมาที่ข้ออ้างไม่มีเงิน คุณไม่มีเงินจริงๆ หรือคุณเป็นคนใช้จ่ายผิดประเภท คุณซื้อโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ และเกมใหม่ได้ตลอด แทนที่จะลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับ คนที่บ่นว่ามีเงินไม่พอใช้ พอได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการบริหารการเงินส่วนบุคคล ก็มีเงินเหลือขึ้นมาทันที เช่นกันครับ สำหรับคนที่บ่นว่าไม่มีเวลา คุณหาเวลาได้เสมอครับ เอาล่ะ คุณจะอ้างกับตัวเองอยู่นั่นว่า กรณีของผมไม่เหมือนกัน หรือจะเลิกหาข้อแก้ตัว แล้วเริ่มลงมือทำอะไรเสียที เป็นสัจธรรมอยู่แล้วว่า ถ้าคุณทำอะไรเหมือนเดิม คุณจะได้รับผลลัพธ์เดิมๆ เมื่อผลลัพธ์เหมือนเดิม แล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร